Stay with me all the way.
ร้อน เอ้ย อุ้ย นี่ แม็กซีน จระเข้ว่ะ
จระเข้ที่ไหน
นู่น
เฮ้ย เจ๋งดีว่ะ
อ๋อ
ตัวใหญ่ด้วย100 กว่าปีแน่ๆเลยฝน
ไม่กลัว
เจ๋งว่ะ
เฮ้ยมันเหมือนไปปะวะ มีจมูก มีปาก ตัวอ้วนอ้วน น่ากินมากอ่ะ
เฮ้ยเหมือนก็ดีนะธรรมชาติเขาเก่ง เออเจ๋งว่ะ
วันนี้พี่รัตนาแสนจันทร์เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว จะพาเราสองคนมาเดินชมอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบกันค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราสองคนเนี่ยก็อยู่กับพี่รัตนาแสนจันทร์นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยพี่รัตนาจะมาเป็นวิทยากรในการให้ความรู้ในเรื่องของอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่รัตนา
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะอยากจะถามพี่รัตนาว่าคำว่าภูผาเทิบเนี่ยค่ะหมายความว่าอะไร
ค่ะ ค่ะภูผาเทิบนี้นะคะหมายถึงเพิงหินชะง่อนหินส่วนที่ยื่นออกมาสามารถ บังแดดบังฝนให้มนุษย์และสัตว์ได้นะคะเป็นภาษาถิ่นของที่นี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะพี่รัตนาคะแล้วพวกรูปต่างๆเนี่ยค่ะมันเกิดจากอะไรเหรอคะ
ค่ะ รูปต่างๆนี้นะคะเกิดจากการทับถมกันนะคะเมื่อประมาณ200 ล้านปีนั้นอยู่ใต้น้ำมาก่อนค่ะจะเป็นคลื่นน้ำสายใหญ่นะคะพัดเอาก้อนกรวดหินทรายมาทับถมกันในช่วงฤดูน้ำหลากนะคะช่วงหลังนะคะโลกเกิดการยกตัวเนื่องมาจากสันไทยมุดแหลมอินโดจีนนะคะก็ทำให้โซนนี้สูงขึ้นเรื่อยๆพอสูงขึ้นแล้วเกิดรอยแตกนะคะส่วนที่เป็นแผ่นเกิดรอยแตกพอเกิดรอยแตกแล้วก็เกิดการกัดกร่อนก็คือแดดเผาลมพัดน้ำกัดเซาะนะคะ
แล้วก็สังเกตเห็นว่าแต่ละทางเดินของเราเนี่ยก็จะมีหินรูปร่างต่างๆเป็นรูปสัตว์ต่างๆแต่ว่าแอบตกใจนิดนึงว่าทำไมถึงพาเราสองคนมายืนตรงจุดนี้มีจุดพิเศษอะไรหรือเปล่าคะ
ค่ะจุดนี้ก็มีความพิเศษอยู่บ้างนะคะคือเห็นทางด้านหลังนะคะดูก้อนนี้นะคะ
ค่ะ
ก้อนนี้ค่ะ
โอ้
ค่ะ จะเป็นตาประทับยางของอุทยานนะคะ
แล้วนี่
ค่ะ
พี่รัตนานี่จะพาไปชมตรงไหนอีกคะ
ทางด้านโน้นค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
โหนี่คือยังจะมีอะไรธรรมชาติมากมายอีกเลยใช่ไหมคะเนี่ย
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
ค่ะธรรมชาติอีก
โห
เดี๋ยวตามมาดูตรงนู้น
มากมายค่ะ ค่ะ
เป็นรูปนะคะ
ค่ะรอยเท้ายักษ์ อันนี้นะคะคุณผู้ชมมันไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติค่ะ ขึ้นมาแล้วเนี่ยช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยค่ะเนี่ยเดี๋ยวคนจะเอาไปทิ้งด้วยไม่ดีนะคะเรียกตีตายเลยใครเอามาทิ้ง
ไปทิ้งกัน
พี่รัตนาคะมันมีน้ำเหนียวเหนียวด้วยค่ะอันนี้มันมีคุณสมบัติอะไรบ้างอะคะ
คือเป็นยาแก้ฝ้าแล้วก็แก้ผื่นเป็นเม็ดเล็กๆที่คันๆนะคะ
ยาแก้ฝ้า คุณผู้ชมคะ
ค่ะ
หน้าฝนจะใส่ก็ตรงนี้แหละค่ะงั้นหนูขอเด็ดเด็ดกลับบ้านแล้วกันเนาะ
ไม่ได้นะฝน มันผิดกติกาใช่ไหมคะพี่รัตนา
ใช่ค่ะเพราะว่ากฎหมายมาตรา 16 มีอยู่ 10 ข้อนะคะอันนี้เป็นข้อที่ 2 นะคะถ้าเก็บห้ามเก็บหรือนำออกไป ก็คือพันไม้ทุกชนิดค่ะ
ห้ามเด็ดกลับบ้านธรรมชาติให้มันอยู่ยังไงให้มันอยู่อย่างนั้นนะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้พี่รัตนาพาเรามาตรงไหนคะเนี่ยกว้างมาก
ค่ะนี่คือลานมุจลินเป็นจุดที่2นะคะ พอน้องๆดูดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพาไปชมวิวนะคะ
ค่ะ
ที่ผาอูฐจะมีวิวเทือกเขาสลับซับซ้อนสวยๆมากเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะไปกันค่ะ โหอากาศดีมากเลยค่ะเย็นสบาย เม็ดฝนลงใส่หน้าปล่อยๆปล่อยๆ
เปียกมากเลยค่ะแบบนี้
<laughs> เปียกๆเลย
เย็นเม็ดเข้าตาเลยค่ะเข้าตาค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ผาอูฐค่ะซึ่งพี่รัตนาบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของภูผาเทิบค่ะ การเดินจากลานมุจลินนะคะมาถึงผาอูฐระยะทางประมาณ 1,200 เมตรหรือ 1.2 กิโลค่ะ เดินประมาณถ้าเดินเร็วก็ประมาณ 20 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
โอ้โหพี่รัตนาคะตรงนู้นวิวสวยมากเลยค่ะตรงนู้นเขาเรียกว่าอะไรคะ
เขาลูกนั้นเขาเรียกว่าภูหมูป่าค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ข้างหน้าประติมากรรมรูปอูฐนั่นเองค่ะโอ้โหสังเกตได้นะคะมันคล้ายๆอูฐจริงๆค่ะแล้วก็นอกเหนือจากตรงนี้นะคะในอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบเนี่ยมี แหล่งสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนข้างในมีอะไรบ้างคะ
ค่ะจุดท่องเที่ยวเหรอคะ
ค่ะ
ก็ เดินไปอีกทางด้านโน้นนะคะก็จะมีอีก5จุดนะคะ
ค่ะ
ก็คือผางอยน้ำตกถ้ำพระแล้วก็ผามะนาวแล้วก็ผาไซถ้ำรอดนะคะ
อืม โอ้โห
โอ้โหน่าไปทั้งนั้นเลยนะคะแต่
เยอะ
ค่ะ
พอดีวันนี้ วันนี้เวลาจำกัดจริงๆเพราะเราต้องไปทำภารกิจต่อใช่ไหมฝน
ใช่แล้วค่ะ
ไปทำอะไรบอกท่านผู้ชมสิ
เราต้องไปตามหาวิธีการทำผ้าหมักโคลนค่ะคุณผู้ชม
ใช่เดี๋ยวเราจะขี่อูฐตัวนี้ไปนะคะท่านผู้ชมไปหาผ้าหมักโคลนค่ะ
เรามีอูฐนะคุณผู้ชม
ไปเดี๋ยวไปขี่อูฐไปก่อนนะคะท่านผู้ชมขี่อูฐ ขี่อูฐ ขึ้นอูฐ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมที่นี่นะคะ คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าดั้งเดิมนั่นเองค่ะ
ค่ะซึ่งที่นี่แหละนะคะจะเป็นที่ที่เราจะมาตามหาผ้าหมักโคลนกันค่ะไปกันเลยค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าดั้งเดิม เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มแม่บ้านทอผ้าในชุมชน ที่เห็นความสำคัญของภูมิปัญญาบรรพบุรุษ โดยมีคุณป้านรินทิพย์สิงหตา เป็นผู้ริเริ่มในการย้อมผ้าด้วยสีจากธรรมชาติ รวมทั้งได้ถ่ายทอดภูมิปัญญา ให้แก่คนรุ่นใหม่ที่สนใจอีกด้วยค่ะ
คุณป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณป้ารู้ไหมคะว่าหนูกับเพื่อนหนูเนี่ยค่ะมามุกดาหารนะคะมาก็ตามหาผ้าหมักโคลนเลยนะคะไม่ใช่จะแค่ซื้ออย่างเดียวนะคะคุณป้าอยากจะรู้ทั้งกระบวนการผลิตทุกอย่างทุกอย่างเกี่ยวกับผ้าหมักโคลนเลยจริงๆค่ะเอาแบบลึกซึ้งเลยนะคะคุณป้า
ได้ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ เพราะว่าผ้าหมักโคลนของที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่นค่ะ
ค่ะ
คือหมักจากโคลน100 ปีค่ะ
โคลน100 ปี
ค่ะ โคลน100 ปี
หัวใจสำคัญในการทำผ้าหมักโคลนนะคะ ชาวบ้านจะนำโคลนมาจากหนองน้ำใหญ่แห่งนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าให้ฟังว่า มีมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกเลยล่ะค่ะ โคลนที่นี่มีลักษณะเป็นโคลนเนื้อละเอียด มีธาตุเหล็กสูง ซึ่งทำให้สีจับติดเนื้อผ้ามากยิ่งขึ้นค่ะ และยังจะทำให้ได้เฉดสีที่แตกต่างกันอีกด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูวิธีการทำผ้าหมักโคลนค่ะเดี๋ยวคุณป้าเนี่ยจะพาไปดูข้างหลังบ้าน ป้านี่หนูขอทำที่บ้านนิ่มๆตามมาดูเลยค่ะ
Baby, don't be afraid. Maybe it's our fate.
ค่ะป้าวึ โหผ้าฝ้ายนี่หลากสีสัน การตามากเลยค่ะกระบวนการแรกสุดๆเลยค่ะของการทำผ้าหมักโคลนนะคะคืออะไรคะ
ขั้นตอนแรกเราต้องเลือกโทนสีว่าเราจะย้อมโทนสีอะไร
ค่ะ
สมมุติว่าต้องการโทนสีแดงเนี่ยเราก็มีคลั่ง ตัวนี้เป็นคลั่ง
โห
อะไรนะคะ เรียกว่าอะไรนะคะป้า
คลั่งค่ะ
ข้าง
ค่ะ คลั่ง
คลั่ง
โห
คลั่งนี้จะให้สีแดง ตัวนี้เป็นเหลืองค่ะ
ค่ะ
เนี่ยตัวเหลืองนี้มันก็จะย้อมจากตัวประโหดค่ะ เป็นประโหด
อ๋อแปลว่า
อันนี้จะให้สีเหลือง
ไหมคะ
ค่ะไม่มีเลยค่ะ
โหแปลว่าได้มาจากพันไม้เราไปดูกันดีกว่าค่ะไปทำด้วยกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
Put all the worries behind us.
เอาละค่ะหลังจากที่ได้ พันไม้ให้สีนะคะและในกรณีนี้ก็คือลูกคนทาค่ะคุณป้าก็ต้องบอกว่าต้องเอามาทุบใช่ไหมคะให้พอแตกนะคะ
ค่ะ ทุบพอแตกแล้วค่อยเอามาต้มอีกที
ค่ะ
คุณป้าคะหลังจากทุบแล้วเนี่ยเรามีวิธีแล้วก็ขั้นตอนไงต่อไปคะ
ก็หลังจากทุบเสร็จแล้วก็เอามาเทต้มในหม้อค่ะ แล้วก็เอาไม้คน
นะคะ
ถ้าต้องการโทนสีอ่อนๆหน่อยก็ประมาณ30 นาทีก็ใช้ได้แล้ว ถ้าเราต้องการโทนเข้มๆก็ ต้มขึ้นมา ต้มให้มันน้ำย้อมมันเข้มข้นขึ้นมา
อ๋อ ก็เหมือนประมาณแบบถ้าต้มนานก็เข้มขึ้นอย่างเงี้ย
เคี่ยว ค่ะ ต่อไปก็กรองเลยค่ะ
อ่ะ
อันนี้หลังจากต้มแล้วก็จะย้อมกี่ครั้ง
หนูขอกองได้ไหม
ค่ะ
กี่ครั้งก็จะเพี้ยนตลอด อันนี้มันเป็นปัญหาเราแต่ก่อน แต่นี้เดี๋ยว
ขอโทษขอโทษ
โอ้ยร้อนค่ะ
นี้ไม่เป็นแล้ว
ร้อน
ขอโทษ ขอโทษแรงไปนิดนึง
อันนี้เป็นจุดขายเราเลยแหละ
ร้อน
เพราะว่าย้อมครั้งเดียวนี่ชนิดว่าผ้าชิ้นนี้คุณได้ไปแล้วไม่มีใครเหมือน
ค่ะ แล้วมัน วัดระดับยังไงอะคะป้าเวลาแบบความเข้มของมันอะป้าจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเบอร์หนึ่ง
เรามีสูตรค่ะ สูตรของเราก็คือต้องชั่งกิโลแล้วก็น้ำเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ตอนนี้ถ้าย้อมครั้งแรกเราก็จะถือว่าเป็นเบอร์1
ป้าเขามีสูตร ค่ะ
โห
หลังจากนั้นก็เป็นเบอร์2เบอร์ 3ทั้งหมดเราจะมี4เบอร์
ค่ะ โอ้โหดีจังเลยอ่ะป้า
ค่ะ แล้ววัตถุดิบเราจะใช้คุ้มค่ามาก หลังจากนั้นเราก็ไปหมักทำปุ๋ย
เนาะ ทุกอย่างนี่ใช้จนสุดอะ
ใช้จนสุดเลยค่ะ
ว่าง่ายๆคุณป้า
เอาละค่ะนี่ก็คือน้ำที่ได้จากลูกคนทาที่เมื่อกี้เราไปต้มกันมานะคะ ขบวนการต่อไปคืออะไรคะ
กระบวนการต่อไปก็คือเป็นการ หมักค่ะ คือใช้โคลนใช้ตัวช่วยก็คือจะมีจุลสี
อืม
จุลสีก็คือสมัยก่อนคนแก่เขากินหมากเขาจะมาสีฟัน คือปูนจะไม่กัดปาก อันนี้เขาก็ใช้ตัวนี้สีก่อนที่เขากินหมาก
อ๋อ อ๋อ โอ้
อันนี้ก็มาเป็นตัวจับ แล้วก็มีเกลือ อันนี้ครีมมันนี้เราใส่เป็นตัวช่วยก็คือ ใส่แล้วผ้าของเราก็จะ วาวขึ้น
อ๋อแล้วเราก็ใส่
ใส่จุลสีค่ะ
ตัว
อันนี้เป็นตัวช่วยค่ะ
อ๋อ
พอได้จุลสีแล้วก็
สีลงไปแล้วจะเปลี่ยนสีแล้ว
อันนี้จะเป็นเกลือแกง
อ๋อ
เกลือแกงนี้เราใส่เพื่อที่ว่าจะดูดซับสีให้ติด
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นการดูดซับสี หลังจากนั้นก็ใส่ครีมมันเพื่อเคลือบ
ครีม มันเขา
อันนี้เราผสมน้ำซาวข้าวแล้วค่ะพอแล้วหัวใจสำคัญของเราต่อไปก็คือเป็นโคลนค่ะ
ค่ะ
อุ้ย
เราคนไว้แล้วค่ะต้อง
อ๋อคนเลยเหรอ
อ๋อต้องคนใช่
คนค่ะต้องคน
อ๋อ
ไหมคะ
มันติดอยู่ข้างล่าง
ให้โคลนแตกค่ะเพราะว่าโคลนจะอยู่ข้างล่างค่ะเนี่ยพอเราคนโคลนผสมโคลนกับน้ำได้ที่แล้วเราก็กรองโคลนให้สะอาดก็โดยเราจะกรองใส่ตะแกรงตัวนี้ค่ะนี่กรองเลยค่ะ
ขอคน อ๋ออ่ะ
อันนี้ หลังจากนั้นเราก็กรองโคลนเพื่อจะหมักแล้วทีนี้ หลังจากโคลนได้ที่แล้วก็เอา
อ๋อ
เส้นใยมาลงหมักเลยทีนี้
มันจะเปลี่ยนสีเลยป่ะคะ
เปลี่ยนเลยค่ะ
เปลี่ยนทันทีเลยนะคะเออโอเคค่ะลงเลยค่ะ
ค่ะเปลี่ยน ค่ะจะได้เทาอมม่วงค่ะ นั่นแหละก็กดลงไปค่ะ
กดลงไป
กดแล้วก็โยกขึ้น
อย่างนี้นะคะ
ค่ะโยกขึ้น
สนุกมากเลยท่านผู้ชม
อันนี้ก็โยกขึ้นอันนี้
ค่ะคุณป้าคะที่แช่ไว้นี่ทิ้งไว้นานแค่ไหนคะถึงจะได้สีที่แบบสวยงาม
ถ้าก็จนกว่าน้ำที่เราหมักนี่เย็นลงเพราะว่าตอนเราหมักน้ำยังร้อนๆอยู่ นี่ถ้าน้ำเย็นก็เอาขึ้น มาแล้วก็ไปล้างหลายๆน้ำให้มันสะอาดก็คือสะอาดมากค่ะพอล้างเสร็จแล้วค่อยไปตากแล้วก็กระตุกให้เส้นไหมเส้นฝ้ายเนี่ยเรียงกันแล้วก็คลี่ออกมาถ้าเราไม่กระตุกไม่ได้นี่สีไม่สม่ำเสมอค่ะ
พูดถึงกระตุกค่ะอยากเห็นป้ากระตุก
กระตุกเดี๋ยวเรากระตุกให้ดูป่ะ
อย่า
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเรากระตุกให้ดู
อันนั้นไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม้ตีเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูป้ากระตุกดีกว่าขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปก็หลังจากล้างเสร็จแล้ว
ค่ะ
We had a fight last night and I called him mad. Makes me feel so sad and I'm so ashamed.
นี่สวยงามเลยนะคะเรียง
We had a fight last night. I just go on and
สวยไป
ค่ะ
นั้นมือต้องรอรับ
ยากเหมือนกัน
โอ้ฝน ทอเองเลยเหรอสนุกเปล่า
สนุกมากแต่ก็ยากเหมือนกันนะ
เหรอ
ใช่เนี่ย
คุณป้าคะอยากทราบว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าดั้งเดิมเนี่ยค่ะก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เริ่มตั้งกลุ่มมาตั้งแต่ปี 37เราก็ทำมาเรื่อยๆจนป้ามาทำผ้าหมักโคลนขึ้นมาแล้วก็ตลาดยอมรับแล้วตอนนี้มั่นคงแล้วค่ะกลุ่มของป้าอยู่ ก็มีสมาชิกอยู่ 24 คน
แล้วก็อยากถามคุณป้านิดนึงว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณป้าทอได้กี่ผืน
ก็เฉลี่ยกันแล้วก็ 4 ผืนต่อ 1 คน 1 วัน
4 ผืนต่อ 1 คนค่ะคุณผู้ชมแต่ฝน 1 ผืน 4 วันค่ะ
เป็นงานมือก็ต้องยากหน่อยค่ะ
ค่ะ ยากมากๆละเอียดมาก ภูมิปัญญาชาวบ้านมาก
We had
ช่วยคุณผู้ชมคะนี่ไงคะคือผ้าที่ฝนเพิ่งทอเสร็จเมื่อกี้นี่เองค่ะสวยไหมคะคุณป้า
สวยค่ะ
เวอร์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 ฝนเมื่อกี้นะท่านผู้ชมคะเงอะงะเงอะงะอยู่เลยมันหลอกเขา
รู้ได้ไงอะ แม็กซีนถามจริงๆเหอะว่าทำไมถึงอยากมาจังเลยเนี่ยมาดูวิธีการทำผ้าหมักโคลน
เขินไม่อยากบอกอะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ แม็กอะค่ะอยากจะหาของขวัญดีๆให้คุณแม่ แต่ว่าพอมาเห็นวิธีการทำแล้วเห็นผ้าดีๆแล้วตอนนี้นะอยากซื้อให้คุณน้าคุณป้าคุณลุงอาม่าอากง
เออพอเหอะแม็กซินเยอะเยอะละวงศาคณาญาติแม็กซินเยอะไปงั้นแม็กซินยกโต๊ะเลย ยกโต๊ะแล้วห่อแล้วแบกกลับบ้านอ่ะพูดถึงเรื่องผ้านิดนึงดีกว่าว่าเมื่อกี้นี้โอ้โหกว่าจะทำได้แต่ละเส้นเนี่ยลำบากมากแล้วก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะแล้วก็มีวิธีการทำเนี่ยเยอะแยะมากมายว่าจะเป็นย้อมสีหรือว่าจะเป็นหมักหรือว่าจะเป็นทอในขั้นตอนสุดท้ายเมื่อกี้นี้โหคุณป้า
ว่าจะเหมาอยู่เหมือนกัน
ต้องยกนิ้วให้จริงๆค่ะกับคุณป้าเนี่ยกว่าจะได้มาลำบากมาก
เนาะ เนาะ
เอางี้ดีกว่าสุดท้ายนี้ให้คุณป้าดีกว่าฝากนิดนึงว่าสำหรับใครที่มามุกดาหารแล้วเนี่ยแล้วอยากจะซื้อผ้าหมักโคลนเหมือนเราสองคนเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะคุณป้า
ผ้าหมักโคลนของกลุ่มเรานี้จะถ้ามามุกดาหารนี้ต้องมาซื้อที่กลุ่มอย่างเดียวนะคะ ก็คือเราจะไม่มีตัวแทนจำหน่ายในภายในจังหวัด แต่ถ้าตัวแทนจำหน่ายในกรุงเทพจะมีอยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพ 904 ที่วังสุโขทัยค่ะ
สมแล้วที่ผ้าหมักโคลนเป็น
Two Thumbs Up Thailand มุกดาหาร
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ กว่าจะได้ผ้าหมักโคลนมาแต่ละผืน ต้องใช้กรรมวิธีในการทำหลายขั้นตอน ใช่ว่าจะต้องใช้ความรู้และความสามารถเพียงเท่านั้น แต่ยังต้องใส่ใจลงไปด้วยนะคะ ถึงจะได้ผ้าหมักโคลนที่มีความสวยงาม และมีคุณภาพมากๆอีกด้วย แต่ตอนนี้แม็กซีนได้ผ้าหมักโคลนมาตามอย่างที่ตั้งใจไว้แล้วล่ะค่ะ แม็กซีนว่าเราสองคนกลับไปหาท่านผู้ว่าที่หอแก้วมุกดาหารดีกว่านะคะท่านผู้ชม
My love, even though my mom says no, I just go on and on.
ท่านผู้ว่าคะโอ้ผู้ว่า
โอ้
ได้มาแล้วค่ะผ้าหมักโคลนสวยไหมคะ
โอ้ สวยมาเชียว
เราตามหากันมานานนะ
ยังไงเท่ไหม
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นผ้าพันคอแล้วค่ะค่ะ
เท่ไหมเท่เท่มากเลย จริงๆของฝากของดีของมุกดาหารไม่ได้มีแค่ผ้าหมักโคลนนะฮะ
อืม
เรายังมี อีกอย่างนึงที่ขึ้นชื่อมากก็คือตะกร้าพลาสติกที่จากสานจากเส้นพลาสติกนะครับ
อ๋อค่ะ
จะเป็นตะกร้าที่เดี๋ยวนี้เนี่ยนอกจากทำขายในบ้านเราแล้วยังสามารถส่งออกไปต่างประเทศ
โอ้
เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากแล้วก็ขณะนี้มีกลุ่มที่ผลิตอีกหลายหลายหลายกลุ่มอยู่ที่อำเภอนิคมคำสร้อยเดี๋ยวได้มีโอกาสก็ขอเชิญไปชมดูอีกที
ค่ะ ก็ เรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นเองที่เอามาทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ดีจังเลยอ่ะเนอะ
แล้วเนี่ยค่ะทั้ง12เดือนเนี้ยค่ะท่านว่าช่วงไหนควรจะมาเที่ยวอะค่ะ
จริงๆเนี่ย มุกดาหารเนี่ยว่าจริงๆถ้าอยากจะให้มาเที่ยวเราก็จะมีเทศกาลที่สำคัญสำคัญอยู่สองสามอย่างอย่างแรกก็คืองาน เทศกาลออกพรรษาซึ่งจะมีงานสำคัญ 2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือการแข่งเรือในเทศกาลออกพรรษาจะเป็นการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับซึ่งจะเป็นการแข่งขัน
อืม ค่ะ
ร่วมกันระหว่างไทยและลาวก็คือแข่งร่วมกันทั้งของมุกดาหารและสวรรณเขต
อืม
แล้วก็ในวันเอกออกพรรษาอีกเหมือนกันขณะนี้เรากำลังส่งเสริมให้มีการจัดงานตักบาตรเทโว
อืม
ที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมก็คือเราจะเชิญ พุทธศาสนิกชนขึ้นไปอยู่ที่บนภูเขาเลยนะครับแล้วก็รอใส่บาตรพระสงฆ์ที่จะลงมาจากตามขั้นบันไดสูงลงมาก็จะมีความสวยงามมาก
อืม
อีกเทศกาลหนึ่งที่อยากให้มาถ้าเป็นไปได้ก็คือเทศกาลตรุษจีน ตรุษจีนเนี่ยเราจังหวัดมุกดาหารเนื่องจากเราเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับหลายๆหลายๆเมืองแถวๆนี้นะครับเราเป็นบ้านเมืองน้องกับสวรรณเขตของลาว
อื
เป็นบ้านพี่เมืองน้องกับกวางตรีของเวียดนาม
ม อืม
และก็เป็นบ้านที่เมืองน้องกับฉงจั่วของจีนเราก็เลยจัดงานตรุษจีน4แผ่นดิน4วัฒนธรรมเป็นการนำเอาของดีต่างๆของทุกๆประเทศมารวมกันแล้วก็มาจัดเฉลิมฉลองในเทศกาลตรุษจีน
อือหือ
นี่คือเทศกาลหลักๆ 3-4 อย่างที่อยากเชิญชวนมาเที่ยว
โอ้โห
เห็นไหมมุกดาหารมีอะไรดีๆตั้งเยอะตั้งแยะ
ค่ะ
วันเดียวอยู่จะเที่ยวทั่วไหมเนี่ย
โอ้ย
ยังมีอีกหลายอย่างน่าดูนะ
นั่นสิ คงไม่ได้แล้วค่ะต้องอยู่ต่อแล้วค่ะท่านผู้ว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องอยู่ต่อแล้วค่ะไปดูเครื่องจักสานพลาสติกที่ท่านผู้ว่าบอกว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านด้วย
ครับ
โอ้โหวันนี้เนี่ยเราสองคนต้องขอบคุณท่านผู้ว่ามากๆ
ยินดีเลยยินดี
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดี
โอ้นี่ท่านผู้
คะ
เลย
ว่าเนี่ยพาไปทานอาหารอร่อยๆแนะนำสถานที่เที่ยวแถมยังดูแลเราไปเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ยินดีครับ
โอ้ย
หวังว่า
แต่ว่าต้องขอตัวนิดเดียวขอโทษฝากก่อนไว้ก่อนว่าคือเผอิญวันต่อไปเนี่ยผมอาจจะไม่มีเวลาแต่เดี๋ยวจะฝากให้คนเข้ามาช่วยดูแลต่อนะครับมันจะมีคนที่จะมาช่วยพาไปดูไม่ว่าจะเรื่องเครื่องจักสานพลาสติกไม่ว่าจะไปที่ตลาดอินโดจีนไม่ว่าจะไปที่ตรงโน้นตรงนี้ต่างๆก็จะมีคนมาช่วยดูแลกันแล้วกันเดี๋ยวฝาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ได้
ไปติดต่อ
ได้เลยค่ะท่าน
ค่ะ
ยินดี
ค่ะต้อง
ผู้ว่า
มากๆที่มา
ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยว
เยี่ยมเยียนมุกดาหารและหวังใจว่าคงจะได้มากันอีกนะจ๊ะ
แน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วหวังว่าจะมาเยี่ยมเยียนท่าน
เรา
ค่ะ
ผู้ว่าอีกนะคะ
ต้องมากันใหม่ค่ะ
ค่ะยินดีครับยินดีครับ
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ
เป็นไงบ้างแม็กซีนสนุกไหม
สนุกสิสนุกมากๆเลย
ใช่ไหม
ที่ทั้งท่องเที่ยวธรรมชาติทานอาหารอร่อยๆและที่สำคัญที่สุดนะฝน ได้ผ้าหมักโคลนกลับบ้านอย่างที่ตั้งใจไว้
ชิเวล เนี่ยสีสันสดใสมาก
แต่ยังไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะ
แล้วใครบอกจะให้กลับครั้งหน้าเป็นเรื่องของฝนค่ะวิธีการทำเครื่องจักสานพลาสติกท่านผู้ว่าเขาบอกว่าเลิศมากไม่แพ้ผ้าหมักโคลนของแม็กซีนหรอก
ไม่ต้องกลับบ้านแล้ว
<laughs> เนาะ ใช่เนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยหมดเวลาของเราแล้วค่ะเดี๋ยวพบกับเราครั้งหน้ากับรายการ
ค่ะ
Two Thumbs Up Thailand ค่ะส่วนวันนี้เราสองคนไปแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ